ไปทำงานพงษ์ระวีอาจารย์รู้ได้ไงมันโบราณแล้วก็ใช่ไงฮะพี่เลยต้องมาเขียนกันใหม่ไงฮะ เพราะพี่ต้องมาเขียนกันใหม่พี่ก็เลยต้องมาเรียนเป็นวิทยากรไงฮะ นะมาจัดระบบเพราะอะไรไหมครับถ้าเราไม่เรียนเป็นวิทยากรไม่จัดระบบเราจะรู้เรื่องอยู่คนเดียวครับ เหมือนเมื่อกี้ฮะ ทำเป็นคนเดียวแหละแต่ไม่บอกใครไม่ได้ นึกออกไหมฮะพี่เคยเป็นไหมผมยังเคยเป็นเลยนะน้อง ดูพี่กันแล้วกันนะ พี่ก็สอนน้องไม่ได้หรอก น้องก็ดูพี่กันแล้วกัน ผมเข้าใจพี่นะผมก็เป็นผมก็ทำงานมาได้ยี่สิบเจ็ดปีนะไม่ใช่เพิ่งเคยทำงานไม่ใช่เพิ่งจบใหม่ ผมขอตอบเลยว่าเอ่อเพื่อให้องค์กรและตัวพี่ก้าวหน้าขึ้นนะจะขอร้องครับว่าเราต้องทำเป็นด้วยแล้วก็สอนเป็นด้วยครับ จริงๆครับแล้วเราจะเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าตัวเอง นะ คุณไหมทำเป็นน่ะแต่บอกไม่ได้ว่าทำยังไงน้องก็ดูพี่เอาก็แล้วกัน พี่ทำได้แต่พี่พูดไม่เป็นหรอกพี่เขียนก็ไม่เป็นนะดูพี่เอา ทันเลยฮะ <laughs> เกิดถ้ามีคู่แข่งนี่เสร็จเลยนะ เขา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 รับหน้าไปก่อนนะครับนี่เป็นเหตุว่าทำไมเราถึงต้องพอรู้วิธี เราถึงต้องบอกได้ว่าวางยังไง ทำยังไงถนัดยังไงฮะชอบแบบพี่เขาก็ทำแบบพี่เขาเนาะจับอย่างนี้เนาะแล้วเป็นไงฮะปั๊บนะแล้วก็แบบนะทอดชอบแบบผมเป็นยังไงฮะอย่างนี้ก่อนเลย ชอบแบบไหนผลลัพธ์เหมือนกันไหมครับเหมือนกันอยู่ที่พี่ถนัดเนอะแล้วก็ออกมาเล่าเพราะฉะนั้น พร้อมไหมครับ ผมช่วยถ่วงเวลาให้แล้ว พร้อมไหมฮะ